สวัสดีครับ พบกับ Tiger Min ที วี อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมา พูดถึง Robinhood วันนี้เป็น รับงานครั้งแรกนะครับ แต่จริงๆเขาเริ่มมีการ test มาหลายครั้งแล้ว นะครับ วันนี้ก็ลองรับนะครับ เพราะว่ามีโบนัสพิเศษ นะลองเข้าไปดูไปสมัครแล้วก็ลองเข้าไปในแอปดูเขามีโบนัสให้ นะครับ รับงานไม่ยากจริงๆ มัน คืองานมันน้อยนะ ตอนนี้งานมันไม่ได้เยอะหรอก เพราะว่าเขากำลัง test ยังไม่ได้เปิดตัวเป็นทางการ นะครับ หลักๆค่าโดยสารก็อยู่ สองกิโลเมตรแรกก็ สี่สิบ บาท นะครับ เริ่มต้นที่ สี่สิบ บาท มากกว่า สองกิโลขึ้นไปน่าจะ อ่า กิโลละ หก บาท ตอนนี้มันยังไม่ได้เก็บค่าธรรมเนียมอะไร นะครับ เก็บแค่ภาษี หนึ่งจุดห้า มั้ง ใช่ปะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งจุดห้า ที่เขาลดจาก สามเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อ่า แค่นั้นเอง วันนั้นได้เต็มๆ แล้วก็มีโบนัสต่างหากให้อีก โบนัสต่อต่อรอบอะไรเงี้ย วันนี้ก็ลองรับดูนะครับ เพราะว่ารับงานครั้งแรกได้โบนัส พอสมควร ก็ลองรับดู อ่า การรับงานของ Skootar เนี่ย มันก็แย่งกันเหมือน Lalamove แหละ เหมือน ไลน์ แมน แต่ว่า มันต้องตอบคำถาม ก็คือกดครั้งแรก นะครับ กดครั้งที่หนึ่งเข้าไปปุ๊บ เราต้องดูก่อนว่าต้นทางคือที่ไหน นะครับ ดูต้น จำต้นทางให้ได้ก่อนว่าที่ไหนนะครับ พอกดเข้าไป จะรับงาน นะครับ มันจะให้ตอบคำถามว่าต้นทางชื่ออะไร มันจะให้เลือกสี่หัวข้อถูกปะ ก็เด้งมาหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ จำให้ได้ว่าต้นทาง ถ้าต้นทาง สมมติว่าต้นทาง ชื่อว่าร้านนายเอนะครับ เราก็ต้อง มันก็ขึ้นมาสี่ตัวเลือก มันจะมี ตัวเลือกหนึ่งที่เป็นตัวเลือกที่ถูกนะครับ ก็คือร้านนายเอ จิ้มให้ถูกก็จะได้งานนั้นไป จะไม่เหมือนร้านล่างเหมือนไลน์แมนที่ว่าต้องกดกดสามครั้งก็ติดเลย นะครับ มันเลยแก้ปัญหาเรื่อง auto click ได้ แก้ปัญหาแอปครอบได้นะครับ เพราะว่าทำไปทำไม auto click ทำไปก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่าคุณต้องมาตอบคำถาม นะครับ มีแต่ว่าคุณต้องสะสมเรื่อง ดาวนะครับ อย่างเช่นพวก Skootar แท้ๆเนี่ย นะครับ ก็ที่เขาคุยกันก็เรื่องสะสมดาวนะครับ แล้วก็ลูกค้าโปรด ลูกค้าวีอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ที่เขาสะสมกัน เราพูดในของฝั่ง Robinhood ก็รับงานแบบ Skootar แหละนะครับยังไงก็ไม่มี auto เหมือนลาล่าแน่นอน มันแก้ปัญหามาแล้ว นะครับ เมื่อ เมื่อ เมื่อเข้าหน้าพอได้งานปุ๊บ ใช่ไหม ก็ รอดูว่าร้านรับ รับออเดอร์ยังนะครับ ถ้าร้านกดรับออเดอร์ปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นแท็บเลยว่าร้านรับ รับงานแล้วนะครับ พอรับงานแล้วก็วิ่งไปเลยนะครับ ไม่ต้องโทรหาร้านก็ได้ ผมผมไม่ได้โทร เพราะว่าผมเห็นว่าร้านมันรับแล้ว ผมก็เลยวิ่งไปที่ร้านเลยนะครับ พอวิ่งร้านปุ๊บ เงินไม่ต้องจ่าย เพราะว่าลูกค้าตัดผ่าน Easy App ของ scb กับบัตรเครดิตเท่านั้น นะครับ ไม่มีเงินสดนะครับ Robinhood ไม่มีเงินสด คุณไม่ต้องไปจ่ายตังค์ให้ร้านค้านะครับ ไม่ ไม่ต้องไปจ่ายตังค์แทนลูกค้าเลยนะครับ ลูกค้าก็จะรีบมารอเราทันที เพราะว่าลูกลูกค้าจะโดนหักตังค์แล้วถูกปะไม่เหมือน ไลน์แมน ไม่เหมือนแอปอื่นที่ว่าเป็นเงินสดมันจะมีลูกค้าบิดได้นะครับ อ่า รับของมาเสร็จให้กดอะไรนะ กดถึงแล้วนะครับ ไปรับของกดถึงร้าน กดเสร็จนะครับ ในในส่วนของต้นทางถ่ายรูปนู่นนี่นั่น ถ่ายรูปก็อาจจะต้องให้เห็นร้านค้าด้วย ส่วนหนึ่งของร้านค้าอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็แล้วก็โทรหาลูกค้าก่อนไปส่ง ตอนนี้หลักๆก็เป็นพนักงาน scb ทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะเป็นการ test อยู่ นะครับ แล้วก็พอไปถึงร้าน พอไปถึงปลายทางปุ๊บ ก็ถ่ายรูปอาหาร ไม่ต้องถ่ายรูปคนนะ ถ่ายรูปอาหารลูกค้าไม่ต้องเซ็น ใดๆทั้งนั้น ถ่ายรูปอาหารโชว์ อาจจะถ่ายรูปหน้าเราก็ได้แล้วแต่แต่เขาห้ามถ่ายรูปหน้าลูกค้า นะครับ ให้ถ่ายรูปเราเท่านั้นพอ ไอ้ให้ถ่ายรูปสิ่งอาหารพอ ลูกค้ารับของเสร็จก็กดจบงานแค่นั้นง่ายมากนะครับ ง่าย แล้วก็เงินเข้าเลยนะครับ เงินมันจะถูกตัดทุกๆ มันจะถูกมันจะถูกหักสี่ร้อยก่อน มันน่าจะเป็นการประกัน อาหารเพื่อแบบอาหารเสียหายหรือแบบ คนขับบิดลูกค้ามันก็เอาเงินประกันตัวนี้คืนลูกค้าไป นะครับ วิ่งให้ถึงสี่ร้อยแล้วเงินจะเข้าทุกวันนะครับ ร้านค้าเงินก็เข้าทุกวัน ร้านค้าก็ชอบเพราะว่าร้านค้าได้เงินเลย ไม่ต้องไปทำการ โอนวันนั้นวันนี้อะไรอย่างเงี้ย ได้เงินทันที เมื่อทางเรากดจบงานลูกค้าได้ของปุ๊บร้านค้าได้เงิน เราก็เงินเข้าทุกๆเย็นนะครับ ทุกๆวันไม่โดนหัก แปดบาทเหมือน Lalamove นะครับ ส่วน Grab เนี่ยมันฟรีอยู่แล้ว ตอนหลังมันฟรีแล้วนะครับ ที่เป็นกสิกร ส่วนแอปอื่นไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาลองนะครับ อันนี้มาเล่าให้ดูนะว่าเป็นยังไง วันนี้เป็นงานแรกเลยที่ลองรับของ Robinhood นะครับ ก็ถือว่าประทับใจนะครับ ดีโอเค นะครับ แอปใช้งานง่ายไม่ได้ ลำบากอะไรมากมาย ก็แย่งกันเหมือนลาล่า แต่ว่า จะมานั่งกดทีย่อจอสาม step ไม่ได้ นะครับ ต้องเลือกคำถามให้ถูกต้อง ไม่งั้นก็ต้องนั่งกดใหม่ นะครับ อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะ มีอะไร แปลกๆ เล่าใต้คลิปได้เนาะ ด้วยคำถามที่สุภาพ หรือจะสอบถามอะไร ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ ถ้าคุณอยากสมัครตัว Robinhood นะครับ ก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับ เปิดตัว ไม่แน่ใจว่าวันที่หนึ่งตุลาเขาจะทันหรือเปล่านะครับ เพราะว่า เท่าที่รู้มาบางทีแอปยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ หรือเขาอาจจะต้องลองอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วค่อยทำการเปิดตัวใหม่ นะครับ เดี๋ยวรอดูติดตามแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง เอมินทีวีด้วยนะครับ สวัสดีครับ